สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Yee khung Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมไม่ได้เล่นนานมากลืมไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรบ้างไม่รู้เต็มของเต็มตัวไปหมดเลย <laughs> นะก็อยู่กับเกม Minecraft หมดยุคกลางนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานจริงนะ เนี่ยก็กลับมาเล่น เปิดด้วยความเฟรมตกนะครับผม คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าพอมาถึงบ้านปุ๊บแม่งเฟรมตกจัดจัด ก็ต้องปิด shader วะ เนี่ย ถ้าไม่ใช้ shader ก็ ดูยังไงไม่รู้ อยากใช้อ่ะ อย่างน้อยขอให้ใช้ shader นิดนึงก็ยังดีนะฮะ แค่ไม่เป็นไรไป โอเคเดี๋ยววันนี้ ทำอะไรเดี๋ยวไปเปิดโลกลืมบอกไป ผมแอบไปเล่นนะไปเจอน้องหมาก็เลยมาเลี้ยง2ตัว ใช่มันอยู่บ้านนี่แหละไม่ไปไหน โอเคเดี๋ยว วันนี้ไปผจญภัยกันดีกว่านะฮะ ก็ EP ที่แล้วผมไปย้อนดูนะผมทำท่าเรือไว้ใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้ไปผจญภัยกัน ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูตอนนี้รู้สึกว่ามันยังไม่กว้างเท่าไหร่ดูดิ หรือว่าจะไปทางประตูนรกดีวะ ถ้าไปทางประตูนรกมันจะได้ไปไกลกว่าจริงไหม เดี๋ยวเราหาไอ้ obsidian อยู่ไหนวะ obsidian มีอยู่โอ้มีอยู่เยอะอยู่เนี่ย มันใช้เท่าไหร่วะเอาไปให้หมดเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปทางประตูนรกเลยแล้วกันนะฮะ ทำไมรู้สึกว่ามันแหลกๆจังวะ ฮะฮะ เฮ้ยอย่าแหลกดิ โอ้โห เฟรมตกจัดๆเลยนะครับผม อันนี้ใช้ shader ที่แบบไม่มีแสงเลยนะ ขนาดใช้ขนาดนี้ยัง ตกขนาดนี้เฟรมตก ปิดดีกว่า โอเคมาแล้วนะฮะซอมบี้ตีทีเดียวตายนะครับผม <laughs> โหดไม่โหด ก็ตีซอมบี้ทีเดียวตายอ่ะ เดี๋ยวผมจำกัดเฟรมไว้ที่60เฟรมนะฮะก็ เล่นชิวๆไป เข้าประตูดิ โอเค อันนี้ในนรกผมได้ไปที่ไหนบ้าง จำไม่ได้ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ว้าว แสนครับเนี่ย โอเคเดี๋ยว จะไปฝั่งนี้ลั่นนี่ฝั่งนี้นะฮะ อ่ะ เฮ้ยนี่ยังไม่ได้ไปไหนจริงดิ ในนรกอ่ะเออว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปผจญภัยเลยนะนี่มีเจ้าหมากระดูกด้วย มาจากวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้เอ้ย อืม อะไรผมไม่ได้แล้ว ผมโหดบอกเลย อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้ย มันติดไฟครับผม ไอตัวนี้มันโอ๊ย กระดูกมันเยอะนะไอหมากระดูกเนี่ยเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกัน อืมอืม อืม อืมมีเยอะจังวะเออ มาดิ เอ้ยไอตัวนี้อย่าตี <laughs> อืมอืมอืม ผมโหด ใครไปสู้ผมได้ บอกเลยนะผมโหด เราจะไปฝั่งนี้เลยนะไปตรงไปเลยนะครับผมไป อะไรเนี่ย ไม่รู้ เออจำได้ว่า เราลงหมดไอ้นี่เปล่าวะ มีตัวกระดูกในลาวา จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานไม่รู้ว่ามีหมดอะไรบ้างลืมไปหมดแล้ว เออฮัลโหล แสงอันน้อยนิดเพิ่มแสงสักหน่อย ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรตัวอะไรอู้ ฮัลโหล bro ตัวอะไรอะ bro เอ่อ เอาไงดีวะ โอ้ เจ็บอยู่นะเมื่อกี้อะ ต้องมี Golden Apple ละ ไว้เพิ่มเลือดอะ แม่เจ้า ตกใจหมดเลยตัวอะไรวะเมื่อกี้อะไม่ได้ดู น่ากลัว อยู่ดีก็โดนดูดนะฮะ โอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย น่าใจอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วกัน อุ้ย ที่นี่มันอะไรครับ ที่นี่มันอะไรกันครับเนี่ยอืมอืม เฮ้ยเป็นที่ใหม่เหรอน่าจะเป็นของมอดอะไม่แน่ใจมัน เออ อุ้ยด้านล่างยังสูงครับผมต้องระวังนะ โอเค แล้วนี่มีอะไรมั่งอะ เออแล้วนี่มันอะไรอะอยากลองไปดูจัง ลองไปดูวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่มีเกาะทองอะดิ เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเตรียมทางหนีไว้ก่อนแล้วกัน เพราะ มันดูอันตรายอะเข้าใจปะเออ มันน่าจะเป็นป้อมปราการของพิกลินอ่ะ ตกลงไปมีตายนะเนี่ย bucket ก็ใช้ไม่ได้เอออุ้ย ต้องระวังต้องระวังนะครับผม ตกมีตาย เจ้าหมาตัวนี้ตายไปซะ ในนี้มีอะไรบ้างอ่ะไอ้เหี้ยยังสวย อุ้ยความก้าวหน้า อะไรวะน่ะ ไป มันมาแล้วครับผม ยิงไปดิยิงไม่ทันครับตายก่อนมาดิมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรบ้างอ่ะไม่รู้ต้องลองดูนะครับผม อุ้ยก็สวยดีนะ เอ้ยมันขังไอ้หมูไว้ด้วย พิกลินมาดิ มาดิ ยิงครับยิงมาไม่โดนหรอครับ มาดิไอ้หนู ยังเล็กอยู่เลย <laughs> แล้วในปราสาทในหอคอยนี้มีอะไรบ้างไม่รู้ลองเข้าไปดูกันแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะฮะด้านบนมีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรมั้ง คึบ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 เฮ้ยอุ้ย อุ้ยมีครับผมมีครับผม เฮ้ยกด อ๋อมัน cooldown มัน cooldown ครับผม โล่ผม cooldown ไม่ได้ดู ตายไปดิ อุ้ย เอาของ อุ้ย netherite เอามาเลยครับผมเจอ netherite อุ้ย อุ้ยเจอ netherite ดีจัดของดีครับผมเก็บไว้เลย มีแค่นี้เหรอของอยากได้อีกอ่ะ netherite ตอนนี้มี netherite กี่ก้อนวะ3ก้อน ต้องหาเองปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราหาในที่แบบนี้ดีกว่าน่าจะมีอยู่นะหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปหากันต่อแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะใกล้สุดละมันไม่รู้ว่ามีตัวอะไร เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน มันต้องเลี้ยวหรือเปล่า มันทางนี้เลยอ้อมอ้อมนะ ไปเดี๋ยวเราจะพยายาม ไม่ตายนะผมถ้าตายนี้ของหายไปหมดเลยนะครับผมขี้เกียจหาด้วย นี่ตรงนี้มันคืออะไร มันคืออะไร มีหัวมีป้ายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวนะแอบน่ากลัวอยู่นะ อุ้ย ได้ทำภารกิจสำเร็จอีกแล้วโอเคเอาตัวนี้มาแล้ว <laughs> ไปผมชอบมันสวยดิ นี่เอามาเลย ไอ้ธงนี้ก็สวยนะขอธงได้ปะ นี่ขอธงเอ้ยขอธง แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไอ้ยะเอ้ยตรงนี้มีกล่อง โอเคตรงนี้มีกล่อง กับดักปะเนี่ย ไม่มี อะไรน้ำตาแก๊สเหี้ยได้ฟรีด้วย อันนี้แผนที่อะไรอ่ะ ไม่มีแผนที่ให้ดูด้วย หืม What มันคือแผนที่อะไรครับทุกคน หืม คือแผนที่อะไรวะ เออเดี๋ยวค่อยตามไปดูเล่น ไป ตอนนี้เราเก็บของ นะครับผม ไปเดี๋ยวเราลงล่างเลยนะครับผม ฝั่งไหนวะฝั่งนี้โอเคไป let's go แต่ว่ามันสูงนะ <laughs> งั้นขุดไปดีกว่าไหม ถ้าขุดไป เราจะเจออะไรไหมไม่รู้ ขุดไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจเดินอ่ะเพราะถ้าเดินมันเสี่ยงหลายๆอย่างอันนี้ก็เสี่ยงนะเสี่ยงนี่เห็นปะ แล้วมันจะทะลุแบบนี้มัน ง่ายกว่าเยอะ เนี่ยเออแค่นี้ไปเราไปตรงเลยนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ มาลงที่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ <laughs> ก็เจอที่หมายไม่รู้ว่าเป็นที่หมายหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้อยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะ ไอ้ด้านบนนี้มันคืออะไรเพชรเหรอ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองขึ้นไปลองดูดีกว่า น่าจะเป็นไอ้ ที่ขึ้นในแผนที่อ่ะมันเป็นสีชมพูนะใช่ปะ เนี่ย Nether อะไรวะ คริสตัล มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ว่ามันเหมือนเอ็มมันเหมือนคริสตัล หรือเปล่า มันเรืองแสงด้วยเหรอ มันเรืองแสงจริงด้วย โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างไม่รู้อะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเอา เนี่ยลืมไปหมดแล้วว่ามีหมดอะไรบ้างลืมจริง เดี๋ยวเราลงทางนี้เลยนะฮะ เฮ้ย อ๋อมันเป็น แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอาหมาคุณนึกว่าโดนไอ้ตัวนี้ หมา อุ้ยเจ็บ ทุบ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 ไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่ว่าทุบไปก่อน ไอ้เหี้ยไอ้ตัวสล็อต ตัวที่มันดูดเราขึ้นไปใช่ปะ ใช่ปะ ยิงแม่ง ติดพิษดิ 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 ธนูกูมันติดพิษเว้ย ไม่โดน เออ ตาย มีของ drop ได้อะไรอะ เล็บของมันโอเค น่าไปสร้างประโยชน์ได้นะแต่ว่าลืมไปแล้ว มันมีหลายตัว เดี๋ยวเราขึ้นไปฆ่ามันดีกว่า ไหนละนี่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 มันมามันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันจะมาตบเราแบบนี้นะนี่ อี ไหนของ drop ไม่มี น่าจะมีโอกาส drop ยากอยู่ มึกอ๋อไอ้น่าจะเป็นตัวอื่นอะที่มันจะดึงเราไปอะน่าจะเป็นตัวอื่นแต่ตัวนี้มันจะกระโจนมา ทำร้ายเราอะ เออ แต่ว่าในนี้มันอุ้ยได้ทำ <laughs> quest อีกแล้วนะครับผม ในนี้มันเป็นอะไร ของหมูเหรอ น้องหมู แต่ว่าในนี้มันกว้างจังอะ เดี๋ยวผมลงแน่นอน ดูทรงน่าจะหลงจริงนะ ไม่คือในนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่าตรงนี้มันน่าสนใจนะดูดิ น่าสนใจทุกอย่างอะตอนนี้ เดี๋ยวไอ้นี่เลยกันเดี๋ยวเราลองสร้างประตูนรกดูว่ามันจะไปโผล่ที่ไหนนะฮะไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสาม เปลือง ฮึบฮึบ อุ้ยเจ็บ หนึ่งสองโอเคไป เดี๋ยวเราไป กลับบ้านก่อนแล้ว ดูว่า มันจะไปโผล่ที่ไหนนะครับผมน่าจะไกลอยู่นะ น่าจะมาไกลอยู่นะ ขอแค่อย่าเกิดกลางทะเลก็พอ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับผมฟิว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  โอเคเราก็ ตัวอะไรวะ บาโรโกเดอะซันอ๋อไอตัว ไอ อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจนะฮะนี่ตัวนี้โอเคน่าสนใจ เพราะว่า เราเริ่มใหม่เรายังไม่เจอตัวนี้เลยนะครับผม เราจะได้ หน้ากากมันหรือเปล่า ไว้ควบคุมตัวนกกระจอกนะฮะไป เราไป ท้าสู้มันเลยนะครับผม เฮ้ย มันเปิดผมแล้วนะครับผมไป มันเปิดมาแล้วเปิดกลับดิครับ เปิดกลับดิครับ มาดิมาดิมาดิไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกเฮ้ย แอปเปิลทอง แอปเปิลทองต้องมาแล้ว อืม อืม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  ระวังระวังนะครับมันยิงลำแสงมา มัน โอ๊ย มันตียากมันตีไม่โดนอ่ะ มันโดนเรานี่แหละโดน มาเลยขึ้นยังไงทีนี้ เฮ้ย ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บนึง เอามันเพิ่มเลือดอ่ะไม่ใช่ต้องไปตีอ่ะตีไวๆเลยอ่ะ ไป ยิงมันครับ ยิงมันครับให้มันติดพิษให้มันติดพิษ อุ้ย มันตีเรากระเด็นเลยนะครับผมไป ฟุบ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  มาดิมาดิมาดิเฮ้ยระวัง เฮ้ย ยิงให้มันติดพิษนะครับยิงให้มันติดพิษ ยิงให้มันติดพิษ ไม่เป็นไรตอนนี้เราอุปกรณ์พร้อมดีกว่าแต่ก่อนนะครับผมไป ยิงครับผมให้มันติดพิษอย่ามันดึงเรา ท่านี้มันน่าจะแรงอยู่นะครับผม เออมันอย่าตีมันชอบตีผมนะฮะ มา โอ้ของกล้วยอ่ะ อืม ตอนนี้อุปกรณ์ครบนะครับผม ตายง่ายจัด บอกเลยโคตรง่ายนี่เห็นปะ โอ้โห เอาของมา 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 นี่เราได้ของมาแล้วนะครับผมนี่มันจะเป็นหน้ากากของมันนะ ซึ่งถ้าถามว่ามันทำอะไรได้คือ มันน่าจะเป็น การใส่หน้ากากวะ เออ เนี่ย อุ้ยแต่ใส่หน้ากากมันวิ่งเร็วอะ แล้วประเด็นคือมันนี่ มันปล่อยลูกสมุนได้นะครับผม แล้วก็เป็นลูกสมุนของเรา ชี้โคตรเท่ เดี๋ยวเราเอาไอ้ลูกสมุนทั้งหมดมา น่าจะมีหน้ากากลูกสมุนอยู่ที่บ้านเยอะอยู่นะ โอเคแต่ว่าตอนนี้มีอะไรให้หลุดบ้างไหม ไม่น่ามีอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่สู้อ่ะมันไม่มีอะไรให้หลุดหรือว่าเราตายวะ ไม่มีตรงไหนนี่มันมีเว้ย โอเคป่ะเดี๋ยวเราหลุดของสักหน่อยแล้วกัน มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย เนี่ยโอ้โหมึงทำทางขึ้นดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ ของไม่ดีเลยพี่ เอาของดีๆมาหน่อย เอ้ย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 ชื่อมังกร มังกร คนครับตอนนี้เราเจอมังกรนะครับผม ใช่ปะไม่เป็นมังกรอะ มังกรจริงด้วยมังกร มังกรอะไรวะนะ มังกรไฟเหรอ มา สู้ดิต้องสู้มา ถ้าเจอมังกรต้องสู้ครับผม เอ้ย ไอ้ไก่ไก่อืมอืม อืม อืม มันทอง มันทองดอกมาเร็ว โอ้ยมึนมึนมึน เจอตัวไก่ไปมึนเลยนะครับผม เราน่าสู้ได้อยู่นะ ถ้าไปฟันอ่ะมันจะเร็วกว่า เพราะว่าดาบเรามันดาบเรามันโหดอยู่แล้วครับผม นั่นไงเรียบร้อย เห็นปะก็ไปฟันตรงๆ <laughs> เมื่อกี้ที่ผมเงียบไปคือแบบโอ้ลุ้นลุ้นอยู่ว่าจะตายหรอเอ้ยพีระมิด ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย ของจะเต็มแล้ว <laughs> ออกไปจนไปทีคือแบบของเต็มเลยอะ ตรงนี้มีทองด้วย ไม่น่าจะมีตัวอื่นแล้วใช่ปะ เออเนี่ย ก็ได้ของพวกนี้มาก็ดีดีอยู่นะครับผม pickaxe ผมจะพังแล้วอะไม่ได้ดูแต่ว่าเดี๋ยวนะผมเกิดตรงไหนอะ โอ้โหอย่างไกล ทุกคน <laughs> ดูดิ ไกลชิบหาย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านเลยแล้วกัน เนี่ยมีแผนที่ด้วยเดี๋ยวเราเก็บแผนที่ เราเก็บของทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เรามี sprint อยู่วิ่งเร็วเดี๋ยวเราไปดูปราสาทนั้นก่อนแล้วกัน ไอ้ที่ปราสาทนี้มัน เป็น dungeon หรือว่าปราสาทวะ ไม่มี มีหมู่บ้านด้วยใช่ปะน่าจะหมู่บ้านอ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในปราสาทนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อมันเป็น dungeon ที่เหมือนที่บ้านเราอ่ะเออ ค่อยค่อยลงไปแล้วกัน แต่ว่าเนี่ยมีหมู่บ้านมันคือหมู่บ้านใช่ปะเนี่ย มีคนอยู่ปะเนี่ย น่าจะมีคนอยู่นะ โอเค เออไอ้นี่ที่มังกรที่เราไปเมื่อกี้แล้วนี่เป็นพีระมิดเช่าโอ้โห ไม่นี่ไม่เคยเจอเราไม่เคยเจอพีระมิดเลยอะเอาจริงเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราพักที่ เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะ เจอแต่อะไรแปลกๆเนี่ย <laughs> อุ้ย การผจญภัยของเรายังไม่สิ้นสุดนะครับผมยังมีหลายอย่างที่เราต้อง ได้ความคืบหน้าอีกแล้วนะครับผม ไป เอ้ย มีใครอยู่ไหมเฮ้ยมีซอมบี้ ชาวบ้านตายไปหมดแล้ว ไม่รู้อ่ะ ชาวบ้านน่าจะตายไปหมดแล้วเสียดาย อยากเจอชาวบ้านอ่ะ เท่าที่เล่นมาคือยังอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ยเต็มไปด้วยพวกซอมบี้ นี่หมู่บ้านซอมบี้ปะเนี่ย โอเค อ่ะปิดประตู ได้เป็นหมู่บ้านร้างแล้วนะครับผม เฮ้ยมีชาวบ้านยังไม่ร้างเว้ย มันมีชาวบ้านอยู่ เอาดาบมาเอาดาบมา pickaxe เอา pickaxe มาด้วยแล้ว เอ้ยนี่ความคืบหน้ามาแล้วดาบอะไรวะนะ assassin เนี่ย เฮ้ยมีดาบ assassin ด้วย อู้ พิบโอ้ยมันปาไปได้ หุย มันน่าจะไอ้นี่ได้ปะไอ้ ย้อนกลับอะเหมือนหอกอะ ไม่รู้ว่าเอ้ยของกินมีแต่ของกินอะครับทุกคน เรามาเป็นขโมยนะ ทำไมรู้สึกว่าตอนนี้มันหน่วงๆอยู่วะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโซ จัดเรียงดีๆดิ เดี๋ยวให้หมวก ฟรีๆเลย หมวกอะไรเยอะแยะ ม้าเอ้ยเคียว มันเคียวอะไรวะ อันนี้อะไรอะเก็บไว้ดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้าง งงๆอยู่เอ้ยนี่คือ copper ทุยนึกว่าอะไร copper silver ingot ขนมปัง เกาะม้าเหล็ก มัน craft เองได้ปะวะไม่รู้อะ โอ้ของจะเต็มแล้วทุกคน เดี๋ยวทิ้งอะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ดีกว่า โอเคทุกคนผมก็ ไปเคลียร์นิดนึงนิดเอ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย ยา ยาอะไรวะเนี่ยยาไม่สามารถปรุงได้ วิงเวียน น้ำเนี่ยอันนี้คือยาอะไรวะ ยา วิงเวียนศีรษะหัวอะไรวะเหมือนกันหมดไหม มันน่าจะเหมือนกันหมดอะ นึกว่ายาอะไรสักอีก เนี่ยชาวบ้านตรงนี้มันป้องกันตัวเองได้ โคตรเท่เลยครับผมยกย่องให้เลยนะครับผม มันเทรดได้ไหม มันเทรดไม่ได้เหมือนมันจะเทรดไม่ได้นะครับผม โอ้ย มันน่าสนใจนะหมู่บ้านเนี้ยเออ เฮ้ยมีรังมังกร อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นมังกรตัวไหนเดี๋ยวเราไปล่ามังกรดีกว่าปะ เฮ้ย <laughs> เราอาจจะตายได้นะ น่ากลัว โอเค เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเรากลับบ้านเราจะเจออุปสรรคอะไร ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมเหนื่อย <laughs> รู้สึกเอ้ย ฟุบ ฟุบ นั่น แล้วตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเราเป็นคนดีแป๊บนึง เอาเหล็กมาช่วยแล้วโกเลมนี่ thank you bro ปกป้องหมู่บ้านนี้ด้วยนะ ฉันฝากให้แกปกป้องหมู่บ้านนี้นะ แกต้องปกป้องให้ได้ ไม่ว่าจะมีตัวมังกรหรือตัวอะไรก็ตามแกต้องเอาชนะให้ได้ รับทราบไหม รับทราบครับเนธัน โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะยาวมากก็คือเปิดมาเล่นแบบ นานมากไม่เล่นนานจริงก็ออกมาผจญภัยกันสักหน่อยนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยดูติดตาม part ต่อไปไม่ใช่ดิตอนต่อไปเลยนะครับผมว่าจะเจอกับ อุปสรรคอะไรบ้างผมจะไปสู้กับมังกรเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมจะไปสู้มันเป็นมังกรระดับไหนนะครับผมไป เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมถ้าใครจะ donate ก็ donate ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมผมแปะTrue Money Wallet ไว้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย